สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับ ย้ายหนางานครับพี่น้อง จะเริ่มมารอแล้วเนาะ ขึ้นแบบขามล่องน้ำครับตัวนี้ แหวกปลาจังหน่อยกันครับ มีอย่างบ่ในนี่ บ่มีครับผม ต้องแหวกเบิ่งกันครับ โอ้ ต้องกดสลิงครับลงไปได้นะติดครับ นี่นะ ไปย้ายรถ กันเลยครับ เดี๋ยวตั้งทางกันครับหาเหลี่ยมหาลายกันครับผม มันรถใหญ่เนาะอันตรายครับ แป๊บนึงครับสายไฟกันเทิงก็มี ต้องเบื้องดีๆครับ อันตราย ถอยหลังขึ้นครับ สายไฟพี่น้องเอ้ยหน่อยเดียวนึงครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับลงหน้างานไหนครับผม ไปแล้วครับ หน้างานฮอดแล้วพี่น้อง มี ดี ห้า ครับผมสองคันเนาะ ดี ห้า บี เราไปเบิ่งรถเฮาครับรถเฮาก็น่าจะมาแล้วล่ะ โอ้วันโว แคทครับผมแคทสองตัวเนาะรถไถ อิสกิ ครับผม ทีมงานนี่มาเสียบกำแพงครับผมนี่ครับกำแพงจริงๆกำแพงคันบันนี้เนาะ งานใกล้ๆกันครับเบิ่งรถเฮามาแล้วครับผม โอ้แจ่มเลย เนาะรถเฮาครับ กำลังมาครับ ได้เสียบยังครับ ได้เสียบยังครับ <laughs> เต็มอัดยัดเลยครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง วิ่งในโครงการเนาะพี่น้องบ่ว่ากันครับผม บ่ได้ออกถนนใหญ่ครับ อืมอืม ฝุ่นท่วมไปเลยครับ นี่เนาะ ไปเอารถลงกันเลยครับ นี่ครับผมหนังงานใหม่เฮาเนาะ เฟสใหม่ครับ จะมีร้อยสามสองคันครับผม ขุดรางนี่เนาะขุดรางคัตเตอร์หรือว่าร่องน้ำนั่นเองครับ พูนอยู่ไกลผมครับเรากำลังจะเดินไปหาเพื่อนเนาะ อันนี้แคทนี่คนละทีมงานครับ ทีมงานนี่เขาจะเสียบกำแพงเนาะเขาเอื้นกำแพงคันบันนะครับคันล้อมเนาะ บ่ให้น้ำเข้าในโครงการครับ แต่ว่าตอนนี้กำลัง เฮ็ดแนวเฮ็ดทางอยู่ครับยังบ่ทันได้เสียบถ้าได้เสียบตอนไหนก็เดี๋ยวจีถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับรับชมนำกันเนาะ ตอนนี้ก็เดินไปหาเขาก่อนครับ มีแต่น้ำครับพี่น้องเป็นทุ่งนาครับเบิ่ง น้ำเต็มเลยครับ ที่ คนใดเคย รับชมคลิปผมเนาะมันจะมีคลิปที่ผมมาลือปลากับสุมิตโมครับในในน้ำอ่ะ นี่แหละครับช่วงนี้แหละครับผม ที่มาลือปลากับสุมิตโมครับในน้ำเนาะในทุ่งนาครับ ถ้าผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็ เข้าไปเบิ่งกันได้ครับย้อนกลับไปเบิ่งได้เนาะ ตอนนี้สภาพเป็นจังซี่แล้วครับพี่น้อง มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับผม ยังอยู่กับทีมงานสายชนการโยธาครับผมรับเหมา ถมที่ถมทางวางท่อขุดบ่อขุดสระลอกคลองครับบริการให้เช่าเครื่องจักรทุกชนิดครับผม ไป เดี๋ยวไป เบิ่งหน้างานกันเลยครับ หนึ่งสามศูนย์ครับผม ขีดห้าครับตัวนี้ เป็นงาน เอ่อรางคัตเตอร์ครับเป็น box culvert เนาะตัวนี้ ข้ามข้ามถนนครับมันจะเป็นถนนตัดมานี่ครับผมแล้วก็ไปหาพุ่นครับสองร้อยสิบเนาะแล้วก็ตรงไปหาร้อยสามอีกคันหนึ่งครับผม แต่ว่าผมยังบ่ทันหู้เลยว่าเขาจะให้เฮ็ดหยังเนาะ คอยติดตามรับชมกันครับ เจาะร่องน้ำครับผมพี่น้อง เจ็ดถนนนะครับ เจาะร่องน้ำลงบ่อครับ เจ็ดถนนเอาดินมาถมนี่แหละครับผมเนี่ย มาถมบ่อลูกนี่ครับ เจาะลงบ่อมาแล้วก็สูบออกอีกฝั่งหนึ่งครับผม อุดไว้เนาะ แต่งทางกันครับมันใกล้คันบ่อบ่อมันลึกครับผม บ่อลึกแฮง มีแต่น้ำพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานก็เฮ็ดยากครับ ปลากันลงบ่อเบิดแล้วครับผมนี่เปิดขนาดนี้เนาะ เอาฝากกันหน่อยครับผมพี่น้องฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไอ้หนุ่มรถขุดเนาะ คนครับเฒ่าแก่เฮายืนกอดอกเบิ่งอยู่พุ่น ที่ได้กินปลากระบอกนี่แหละครับผมกำลังสูบอยู่เนาะเพราะว่ามันเป็นแนวถนนพอดีเลยครับตรงกันกระบอกเนาะ ที่ได้หาดินมาถมแล้วครับวันนี้ รับชมกันไป ยาวๆครับผม เป็นหมู่กันครับ น้ำทะลักออกมาครับฟังคุณเนาะ ตรงกันครับผม จะเฮ็ดแนวถนนเนาะตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับจะเฮ็ดถนน เพื่อจะเอาดินมาถมบ่อนี่ครับ ต้องลอกขี้ตมลงไปก่อนครับ เล่นขี้ตมครับมื้อนี้ น่าจะมีปลาไหลมีปลา ให้ได้ชมกันอยู่ครับ เพราะว่า ห้อยน้ำมันท่วมเนาะหลายแล้วก็นี่บึงนี่เป็นบ่อเก่าครับเนี่ย บ่อเลี้ยงปลาเก่าเพิ่นเนาะ ตุ่มครับ ไหลเละลงไปเนาะ เริ่มที่ ลงมือแล้วครับผมตรงนี้เนาะ เฮ็ดถนนครับ ต้องคัดดินออกแล้วก็ลูกลัง มาลงบดอัดดีๆไปแล้วครับผมต้องคัดดินออกก่อนเนาะ แต่ว่าสั่นบ่อยู่แท้ครับ มันเป็นทุ่งนาเก่าเฮ็ดยากครับ น้ำอ้อมเบิดเลยครับผม ตอนนี้เครื่องสูบน้ำกับสูบบ่ขึ้นครับน่าจะมีหญ้าไปพันหัวกะโหลกครับ รับชมกันต่อครับผม <coughs> เต็มบุงกีเลยพี่น้องเอ้ยดินไม่ก็บ่มีแค่แขวแค่บุงกีบัดเนี่ย เอายังครับ ค่อยตักไปเนาะ อยู่น้ำกันสามคันครับผมร้อยสามสิบสองคันเนาะ แล้วก็สองร้อยสิบคันหนึ่งครับแล้วก็อีกคันหนึ่งคนละทีมงานครับแคทเนาะ แคทคนละทีมงานเนาะ คันหนึ่งกำลัง เฮ็ดคันล้อมคันน้ำอยู่ครับไอ้ร้อยสามสิบครับ อีกอีกคันหนึ่งเห็นแต่โชว์บูมอยู่บนนึง อันนั้นยกไอ้ แบบเขาแบบเทปูนครับผม คลิปนี้ก็ที่ประมาณนี้ครับพี่น้อย มาอัปเดตหน้างานใหม่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะโอ้ดินเหนียว จะมีอย่างคืบหน้าหรือว่าจังใดเดี๋ยวที่ ถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม